กับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทหารวีรชนนะครับ ที่ดอยแม่สลองครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ทหารนะครับ คณะ ชาตินะครับ ภาคเหนือ เป็นพิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีนครับ บริเวณนี้เป็นทางเข้านะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเรา เข้าไปชมด้านในกันครับ นี่ครับ ครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในอนุสรณ์สถาน ทหารวีรชนนะครับ คณะจีนภาคเหนือครับ ก็คือ คณะทหารปฏิวัติของจีนนะครับ ซึ่ง อพยพมาจากมณฑลคุนหมิงนะครับ เมืองคุนหมิงครับมณฑลยูนาน ก็ อาศัยอยู่ บริเวณชายแดนไทยพม่านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือได้รับ พระมหากรุณาธิคุณนะครับ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ให้สามารถตั้งรกรากได้ที่นี่ครับ ก็มีการสร้าง อนุสรณ์สถานไว้แบบนี้ครับ ก็เป็นอนุสรณ์สถานแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นรูปภาพในอดีตนะครับ ก็อย่างตรงนี้เป็น อดีตนายกรัฐมนตรีครับพลโทเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์โดยรอบกันครับ ก็หลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลง ระบบการปกครองนะครับของจีน มาเป็นระบบคอมมิวนิสต์นะครับ ก็มี ประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ ก็ อพยพออกมาจากจีนนะครับ ก็มาอยู่ตามชายแดนเนี่ยครับ แล้วก็ มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นห้อง แสดงพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ สำหรับการตั้งรกรากการ เกษตรกรรมที่นี่นะครับ ก็จะได้ รับความร่วมมือจากไต้หวันนะครับ เป็นส่วนใหญ่ครับ นี่เป็น รูปภาพของสมเด็จพระเทพนะครับผม ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพถ่ายในอดีตนะครับ แล้วก็ เอกสาร นะครับ หนังสือเก่าๆครับ ถ้ามีโอกาสแวะมาดอยแม่สลองก็ลองแวะมาเที่ยวชมประวัติความเป็นมาของ เอ่อ ทหาร จีนนะครับผม ที่ พิพิธภัณฑ์ทหารวีรชนครับ ที่ดอยแม่สลองครับ